พี่ไมค์ที่หนูพูดไปพี่ไม่เข้าใจเลยใช่ไหมทำไมพี่ไม่ฟังหนูบ้างเลย
ตูนเป็นอะไรอ่ะ ไม่มีเหตุผลเลยทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วครับ ตูนพี่เหนื่อยจังเลยอ่ะขอน้ำเย็นๆกินสักแก้วได้ไหมครับ
ได้จ้ะพี่เดี๋ยวตูนเอาน้ำให้ น้ำค่ะพี่
ขอบคุณครับ ตูนวันนี้เงินเดือนเขาออกอ่ะตูนอยากได้อะไรไหมคะ
ไม่เอาอ่ะพี่เก็บเงินไว้บ้างช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วพี่ไปทำงานมาเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
งานอ่ะเหนื่อยไม่เท่าไหร่หรอกแต่เหนื่อยเดินทางมากกว่า
ทำไมอ่ะพี่
ตื่นก็ต้องตื่นแต่เช้าต้องเผื่อเวลานั่งรถอีกกว่าจะกลับถึงบ้านก็เย็น
อดทนไว้นะพี่
ตูนเขาเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเขาขอเอนหลังหน่อยนะ
โอเคค่ะพี่พักก่อนนะเดี๋ยวหนูเอาผ้าไปซักก่อน โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้
คิดไปคิดมา เราออกมอเตอร์ไซค์สักคันดีกว่า จะได้เดินทางสะดวกไม่ต้องตื่นเช้ามากด้วย รุ่นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวกดเข้าไปดูเขารีวิวหน่อยดีกว่า พี่คนนี้เขาก็รีวิวดีเหมือนกันนะเนี่ย รถคันนี้ก็ราคาไม่สูงมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกเลยดีกว่า ถูกใจจริงๆในรถคันนี้ นี่ถ้าตูนเห็นน่าจะชอบนะเนี่ย
พี่ทำอะไรอ่ะแล้วนี่รถใครอ่ะทำไมต้องมาเช็ดด้วย
รถพี่เองอ่ะพี่เพิ่งไปออกมาตูนชอบปะ
พี่ไมค์ที่หนูพูดไปพี่ไม่เข้าใจเลยใช่ไหมทำไมพี่ไม่ฟังหนูบ้างเลย
ตูนเป็นอะไรอ่ะ ไม่มีเหตุผลเลยทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ
ไม่มีเหตุผลเหรอ เหตุผลแค่นี้พอไหมเหตุผลแค่นี้พอไหม
นี่มันที่ตรวจท้องนี่
พี่ไม้นะบอกให้เก็บเงินเก็บเงินไม่เคยจะฟังกันบ้างเลย
ตูนนี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะ
จะหมายความว่ายังไงล่ะพี่
ทำไมไม่รีบบอกเขาอ่ะเขาดีใจมากๆเลยนะเนี่ย
หนูก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันเนี่ยแหละพี่ถึงบอกพี่ไงว่าให้พี่เก็บเงินถ้าวันหนึ่งเรามีลูกด้วยกันขึ้นมามันจำเป็นต้องใช้เงินเยอะมากนะพี่
เอาอย่างนี้นะตูน ไหนๆพี่ก็ออกรถคันนี้มาแล้ว พี่จะใช้รถคันนี้หารายได้พิเศษเพื่อครอบครัวของเราตูนไม่ต้องกังวลนะพี่จะไม่ยอมให้ตูนกับลูกลำบากแน่นอน ตูนพี่กลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดหน่อยจ้ะแต่เพื่อครอบครัวเราอ่ะพี่ทนได้แต่วันนี้พี่ได้มาหลายร้อยเลยนะ
จริงเหรอพี่ นี่ก็เย็นพอดีเลยหนูหิวแล้วอะเราไปหาอะไรอร่อยกินกันดีกว่า
ไปะเราไปหาอะไรกินกัน